อืมพี่น้องพวกน่ะ
ไหน
มันได้ยิงสี
สีบ่
โอ้ยพี่น้องมึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องมันมันบอกว่าเพิ่นมาปูเตียงนอนนุ่มๆดีแท้มันว่า
หลับตาพริมเลย
เรียบร้อยครับผมอ๋อจัดไปครับนี่นี่นี่เขาหดเครื่องตัว
อืม
ขี่ตะแล่ปัด นั่งคุกเขากอจอมึง
มุมหน้า
ผมพี่น้องสวัสดียามแลงครับครับผมมื้อนี้ตอนบ่ายสาม ที่สี่โมงนะครับผมมื้อนี้ค่ำจังหน่อยนึง รอเบิ่งบรรยากาศว่ามันเป็นยังไงนะครับเนาะ
มีห้อยขุดอยู่
ว่าไงครับผม
มีห้อยขุดอยู่อาจจะมี
ไม่ขุด ขุดใหม่ขุดเก่าท่าน
เออ
จัดเลยท่านนะ พันสร้างพันวัดคือเก่าครับผมพี่น้องมื้อนี้เฮาสิ
ครับ
เป็นมื้อที่สอง เราก็จะ
เอาบริเวณนี้บ่
ขุดไม้อาจารย์ มันต้องหาขุดไม้
เพียงใด มันห้อยกัดเนี่ยมันก็สิ ให้เก่าหรือให้ใหม่เท่านั้น
เก่า พี่น้องมาดิ หนีกันหนีกันฝนมาแล้วพุ่นพี่น้องเอ้ย ปู้ยมืดตึ๊บ ไปไหนพันวัดเย็นนี่มาไปเนี่ย
โอ้ยเย็นโทษ ใจจะอาบน้ำฝนน้ำมือนี่
เดี๋ยวน้ำฝนแหละครับผมมือนี่
ใส่กำบ่ฮอดยี่สิบอยู่
เออพันสร้างเล่นไปแล้วครับผม เอาไว้เดี๋ยวไปเล่นพาไปเล่นข้างนอกไปพาไป ฝนมาพี่น้องฝนมา มันจะอะไรขนาดนี้เทวดาคือการแกล้งกันแท้ อืม
ฮ้อนหลายกระจมฝนตกกระจม
<laughs> เอาไปครับพี่น้องมาหนีหนีหนีกลับกระท่อมห้อง เฮ้ย โอ้โหฟ้ามืดตึ๊บพี่น้อย อ๋อคืองามแต่ว่าฟ้าส่งนี่
งามดอกสีแหล่ๆสิ
เห็นเด้สีแหล่ๆขาดขาวเป็น คือยังปลาฉลามลูกเครื่องบิน เห็นบ่ มาเร็วพันสร้างกลับบ้านประทันเด้ หำเปียกเด้เจ้า <laughs> พี่น้องมือครับผม อลังการงานสร้าง ไปครับผม ไปไปไปโอ้โหสุดยอด ครับผมพี่น้อง ตอนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งครับผมเขาจะว่ายามกลับกันครับผม ฝนตกเล่นๆที่สิเป็นไหนได้เบิ่งน้ำกันครับเนาะ นี่พันวัดอยากมายามกลับว่าซั่นเนาะ
ใส่ไว้กลางตรงนั้นเลยมาแล้วหรืออยู่เก่า
โอ้เบิ่งแล้วเบิ่งคือเก่า ครับ นี่เด้ ได้ไหมหมดแล้วนี่ ไปเบิ่งครับผมฝนตกลิ้นนะครับนี่ตอนนี้ฝนก็ยังลิ้นอยู่ครับผม เป็นไงพี่ เชียร์ครับผมพี่น้อง
อย่ามาหลายหลังแล้วครับ
เอาเนาะ
ฝนตกตกเถือก
เรียบร้อยครับผมนี่นี่
เออถึงอยู่
จัดไปครับผมนี่เขาตั้งขางได้มาจากพี่เลยมาจากพี่แล้ว
อืมที่เขาว่ามันเอ๊ะมันคล้องมั่งนี่เนาะ
นี่ครับผม ตามไปตามเป้าครับผมเอาจัดไปครับผมเก็บหนูครับ โอ้ฝนตกครับผมนี่พี่น้อง ฝนตกฝนเล่น อืม ออกเตเวนเตอร์ครับ โอ้มื้อนี้ฝนตกครับผมพี่น้องกันเมื่อวานเนี่ยก็จะว่ากันนะครับนะ ขออภัยหลายพลังสีฟ้าก็ยังสู่ฝนอยู่ครับผมนี่เห็นบ่นี่
ตาม ตามสภาพมัน
ใช่ลูกพี่
เดี๋ยว
โอ้ เอานี่เขาว่างมานี่เด้อ
เขาพับอะไรเงี้ย
โอ้
แค่เสียออกได้
แก่เสียกพร้อมเลยมันมีคนมาใส่มัน
เก่งค่ะ
มันธรรมดาได้หนูเนี่ย
จบปริญญา
ถือไปไหมนะพี่จัดการ
วันนี้เลย
จะพังอาปาก
อืมเรียบร้อย ต้องไปเหยียบ ว่างว่างนี่เลยว่างเจ้าของเหยียบผมว่างไปแล้ว เอาบ่ลัง นี่ไงครับผม เอาบ่
โอ้อยู่ตัวละ
โอ้อยู่ตัวเลย
โอ้กูว่ามันตีลัง
สามลังซ้อนไว้ไหม โอ้กำลังงามเลย
ปาก
อืมสามลังซ้อนเลยครับผม โอ้โห เอ้ยยุงอืมมึงเนาะ
ตกแต่
โอ้โห
อืม
ไม่อยากได้ฝนนะ เห็นไหมทะยาง พลังสีฟ้าแล้วไม่กลัวฝนครับสู้ตาย
มีแต่คนเนี่ย
อืมคนกับเมยเลยครับ เอาสองที่ครับผม โอ้โหเพลงกับมวนพี่น้องเอ้ย ยามกลับกันเน่ารถ
เฮ้ยไงทองปลาน
โอ้ยเอาแล้ว
เต้นอยู่
ใส่กระดูกกรอบเนี่ยรุ่นนี่มึงละ มึงตามที่ห้อยกัดห้อยอย่างมันน่ะนะ เอา
เต็มปะกัก
เดี๋ยวค่อยครับผมจัดไป โอ้ยมวนกับมวนมาดิ ครับผมพี่น้องมาสรุปผลงานครับผมนี่ รอบสองทุ่มครึ่งครับผมเนาะ ครับยี่สิบกว่าหลังครับพยายามมาแล้วเรียบร้อยสองคนกับพานวาดพานสั่ง อเมริกาบุรีครับผม
วันนี้ฝนมันตกนะครับเนาะ
ครับได้หนูมา หนึ่งสองสามสี่ตัวครับผมได้กบตัวหนึ่งครับผมนี่ เจอข้างทางตีเอาเห็นหนูกบหลายตัวแต่ว่าตีได้ตัวเดียวนะครับแล้ว
มันแค่เนาะมันแค่
มันแคะมันแคะเอาเอาโอกาสหน้ามาแบบเด้อ เมื่อเช้าเราลุ้นกันไหมเนาะสิมาประมาณสลับขึ้นอีกกันเนาะเราฟันดีทุกคนครับผม
ครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ ครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับผม นี่พายามกลับครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมท่านเลยนะครับเนาะไอ้ใบภาพนี้ลพบุรีพาพยายามกลับครับสวัสดีครับพานวัด พันศักดิ์นะ เออ โอ้ ว่าเราบ่เห็นห้อยมันเด้
บ่แล้ว
ว่ามันตายแล้ววะเขาจะ
ไม่ใช่ละ
พูดเด้อเจ้าของเหยียบเขา โอ้ย
โอ้ยอยู่ซื่ออยู่
มันคือแลนไก่
เรียนไก่
เออ นี่ห้อยขวดใหม่ๆเลยจ้ะนี่นี่ นี่ มันคือเรียนกายนี่ ซื่อๆอยู่นี่จ้ะเนี่ย โอ้เสียงดังดีแท้พี่น้องเอ้ย อืม ปุยะสั่นบ่ หลังนี้ไปเลยโอ้หลังนี้ เอียงวะเนี่ย โอ้
เอาบ่
ทองขาว
หนูต้องขาวดิ
เมียนบ่
โอ้ยหนูพุกน้อย
หนู ลูกน้อยบ่คือขาว
กระดูกกรอบ
โอ้ย เดินออกมา พี่นะ
นี่ผมจะเจอ
เป็นไงท่าน
ว้าย
มันจะรอเรียป่ะ
เดี๋ยวรอแหละ
ใช่ละ
ดี
เออ เล่นมาทั้งโคกอีก เล่นมาทั้งปลายดิ จัดไปพี่น้องเรียบร้อยเฮ้าตัวนี้ รอเรียป่ะอุ้ย จุดแข็งแข็งนวกเด็กเห็นป่ะโอ้นี่หลังสุดท้ายมั้งมึงนี่เนาะเฮ้ย เฮ้ยอีหยังวะเนี่ยแวบแวบ
กูจูอยู่
แวบแวบ
บักไงนี่
เฮ้ย
เออ
เออ บ่แล้วห้อยมันขวด
คุณบริษัทบ่
บ่
โอ้ยหนูออกเดี๋ยวตัวนี้
โอ้เห็นบ่หนูออกบ่เราออกหลังฝนตกครับผมพี่น้อง ฝนฟังสิฟ้าเฮาบ่ต้องย่านฝนครับผม ฝนตกลงไปใส่เส้นนึงนี่ แต่เมื่อวานตกเป็นชั่วโมงยังบ่บ่ย่านบ่ เรียบร้อยโอ้แจ๋วครับตัวนี้ตัวนี้งามครับ สองตัวเออไปครับผม ฮะไง มันมาได้ใส่ละ
ว้ายใส่เป็นแป้นไว้อีกแล้ว
อืมพี่น้อยวงน่ะ มันได้ยิงสี โอ้ยพี่น้องมึงครับเดี๋ยวเดี๋ยว เงี้ยเข้าไปใส่ละ
เหงื่อกับข้าปากอยู่ดิ
โอ้กัดข้าจะรู้เลยหอมหลายคนว่าเอาจัดไปครับผม เรียบร้อยแล้วบัด
เหงื่อจื้อ
ขึ้นมาขึ้นว่าเนี่ยมันห้องตืดตืดทั้งนี้
ออก
ใส่ไว้เรียบร้อยพี่น้อง
ยังอัน
เดี๋ยวสองตัวแล้วครับพี่น้อง ครับทุกสิบกว่าหลังนะครับสอง สี่ หกเจ็ดแปดสิบหลังสิบเอ็ดหลัง สิบเอ็ดหลังสองตัวครับผมมึงนี่ไป โอ้ หนูอยู่ในป่าพี่น้อง เป็นไงหลังนี่เป็นไง ห้องกัดสดๆอยู่นะ เป็นไงมุมนี่ กลับหายนี่มุม พุ่นโอ้ไปข้างอยู่ปลายหญ้า
โอ้ยมันลากมาบนลัน
โอ้มันบ่
นี่
โอ้มึงก็เฮ็ดจังซั่นวะนี่แม่ไอ้ว่างมื้อนี้เด้นี่
เออ
ว่ามันกินนี่ไหม ป๊าดมึงอาจแต่วะ มันกัดข้างเหล็กไป ต้องเอาเหล็กไปล้างใหม่เลยเผาไฟใหม่ นะครับ โอ้ยผู้ใดมายืนตรงนี้
ตัว ตัวสามตัวปะ ได้อยู่
โอ้เดี๋ยวอยู่สั่นเฮ้ยอยู่สั่น
ว่านางเจ็บตรงนี้มาตรงนี้หาย
ฮะ
ฮะ
มัดตรงนี้
หาได้ไหน
เหลือแต่เสือก
หายขึ้นบ่ได้ใส่
เหลือแต่เสือกเด้ เดี๋ยวต้องไปหากัน
เอออยู่แถวนั้นละ
หา
มันแก้เสื้อให้เขาติ
ครับขาด
หายทั้งสองเลย
หาที่สอง
เฮ้ยงงว่าแท้
โอ้ย
ไปสร้างบ่เห็นบ่ เห็นเลยมันเป็นสั่น
เอา
ลั่น
ย่างไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้
ลั่น จะบ่อยู่
โอ้ ตายเลย ธรรมดาเลยติ
อืม
พันใหญ่เนาะพันสร้าง <laughs> ติดจุ่มดัง
นี่นี่ ป้านี่ไหมโอ้ย
อืม
หามหัวไปนี่น้อยเดียว
โอ้ยก็ตอนนั้นนั้น
ปิดฤดูล่าแล้วมาเนี่ย มื้อ บ่ได้ปิดแล้วเขาก็ใส่ไปนะอยากมาใส่เนี่ยเขามา แม่งกลับตีลังกา พูดนะ ขี่แต่ขี่แตนแต่บ่อยู่วะ พูดน่ะมันกัดเสียงเขาเบิดพี่น้องเอ้ยพูดน่ะ
เออเนี่ยเป็นอย่างที่แทบทุกหลังเลย
คือกัดเชือกวะ
มันกัดเสียงเขาเสียกเขาเปลี่ยนไอ้ไม่ขี้ใต้นะพี่
เพื่อน้ำหอมบ่
เปลี่ยนขี้ใต้น้ำหอมมา
ไอ้คือลืออยู่
เนี่ยปืนใหญ่จังมันวะ
ปืนใหญ่จังไดที่ผมว่าใส่หม่องเป็นแป้นนะ
บ่แม่น โอ้
อืม
พันวัดใส่ตัวนี้พี่น้องนี่หลังนี่
เป็นได
เห็นบ่
เออ
แก้เสียกพร้อมพุ่นติเด้อนี่ โอ้ยไอ้คนใส่
บ่ให้บ่แก่แก่ได้เขาเกี่ยวคอไก่ได้เขามัดอ่ะ
ง่ายเนี่ยใส่เจ้าของเป็นคนซี้เป้า
อีกแล้ว
ขึ้นเหลือ
อีกแล้ว
เอาเอาจาน
มาอย่าจับมา
โอ้ก็ถือไม้น้ำอย่างน้อกะว่างไว้นี่
สิหาบ่งวางอะไรมันไก่พวกเลย
ย่างกลับต้องอยู่ใกล้กว่า ไป
ใส่แล้วกลับที่ใส่นั้นยังไม่ได้เก็บมาเลยเนี่ย
เออ เฮ้ยปืนใหญ่นะหลังเนี่ยมันเด้
บ่แม่นปืนใหญ่นะ
ปืนใหญ่ตัวนี้ท่านโอ้ยมันคือเป็นสั้น โอ้ยังบ่ตายขออนุญาตเคลียร์
เดี๋ยวขออนุญาตจัด
นี่มันจะลอยคุณโหดปืนใหญ่ได้ไหนมาทุกขนาดเนี่ย
เป็นไง
มันก็ไม่หนีเป็นสั้นพี่เรียบร้อยครับผมพี่น้อง ไป อุตส่าห์ว่าคนย่างเข้าไปเลยเด้ อืม
ไม่นอนอยู่ถึงป่าหญ้าเลยบัดนี้
เอาแบบว่ามันขึ้นกระถึกเนี่ยเนี่ย เฮ้ยมันขึ้นกระถึกนะตรงนี้เออ
หลังเนี่ย โอ้
อืมพี่น้อยมันมันบอกว่าเพิ่นไปปูเตียงนอนนุ่มๆดีแท้มันว่า
หลับตาพริมเลย
เรียบร้อยครับผมอ๋อจัดไปห้าวัดพันห้า
นอนหลับพอดีเลย
โอ้โหออกออกออกหลังฝนตก
เออ
ผมห้ามขวดกินเนาะมาธรรมดาเอ๊ะ นี่จัดไปครับผม น้อง ใส่กลับบ่ได้หลายนี่ผมห้ามขวดกินบ่
มันทางทางไหม้
เฮ ย นี่มันธรรมดาเลย โอ้ เป็นไงลูกพี่ทั้งนั้น มันมีสามหลังมันแต่ว่า
สามหนึ่งกับข้างหน้าที่ข้างได้หลังหนึ่งสามสี่นี่ดิ
ซื้อแล้วมันเครื่องมันเอาไปแล้วไหมลูกพี่ หาว่าหลังนี่ นี่มือมือคืนเอาไปนะ
คืออยู่
เฮ้ย
หลังเนี่ยเอา
อืม โอ้ห้อยกัดแหลกๆคือโมมาวะพี่น้องวะ มันเป็นยังไง ไม่หยัง
กำคือเลย
เอาบ่ท่านเอาบ่
เอาแล้วเนาะ
โอ้
ตายแล้วมันนุ่มเนาะ
โอ้โหมันมักมันมักที่นอนนุ่มๆนะ
เออมันมีหมองนอนนุ่มๆมันอยากนอนนุ่มๆบ่
เนี่ยอยู่
มันชอบ
เดี๋ยวมีแต่แกน
แกนข้าวโพด
นี่แกนกระโพดน้ำแดงเนี่ยเนี่ยมันธรรมดาเด้อแกนกระโพดก็ได้ โอ
หนูคือ้สีดำคุลุยสิ
ปานนี้เขาบ่ได้เข้ามาเนาะ
นี่นี่นี่
กับเอ
อันนี้คือเป็นสีแหลกๆมันหยังเป็น
ยำแหลกบ่
ดูซื่อ
ซื่อ
ไม่ยำแหลกแล้วเพราะ
ทาง
พี่จานเบิ่งนั่งนี่นะ
เป็นไหน
นี่นี่หลังนึง
โอ้โอ้ยกล่องกระยะอยู่ใหญ่เลยพี่น้องเฮ้ย
โอ้โห
โอ้
มันนุ่มมันมักเห็นบ่
นี่นี่พี่นี่
นี่นี่นี่เขาฮอดเครื่องตัว
อืม
ขี่ตะแล่ปัด นั่งคุกเข่ากอจอมึง
งูนาสุบงูอยู่
เอ้ยจัดไปพี่น้องเอ้ย เออธรรมดาเลย
ไม่บุดุหรอกอันนี้งอครับ
ตัวงามตัวงามเลย เออเฮ้อไปพันวัดหมาอีกแล้ว
อืม
นี่ขนาดฝนตกเลยพี่น้องเอ้ยพูดแล้ว นี่
โม่อีกแล้ว
ห้อยออกมาดิห้อยออกขึ้นไม่ได้อาจารย์ เพราะมันขึ้นยากทั้งตั้งหนานี่นะ
บ่มุดเหยียบย้ำ
อือหือ
เหมือนทาง
เดี๋ยวยบยบ
บ่เอา
มาเอา ห้อยออกมานี่นะเนาะ ไปบ่เอาครับไป
อยู่ประมาณนี้ให้เอา
ครับ
แบ่งหิวไปดิหิวบ่เบิดดอก
ยังพันเบิดเดี๋ยวสิไป มัดเสียกมัดเสียกเป็นพวงเอาไม้ค้อนฮะ เอาเสียกจับเสียกจานมัดมัดเป็นพวงเอาไม้ค้อนเอา
บ่หิวแล้ว
เหี่ยวอยากเหี่ยวลองเบิ่ง ไป โอ้หมานเถอะวะ ผมมันนี่ครับสิมาไม้สุดท้ายครับครับผม ใส่ไปสองไม้ครับเมื่อวานนี่ไม้ซ้ำเก่าแล้วก็มาไม้นี่เนาะ เป็นอะไรเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับผม ไม้นี่สีได้ปะจักตัวสองตัวบ่ครับผม เนาะ โอ้โห
คือเสือกม้วนเอาเหยาะอยู่ซั่น
ไหน
นี่นี่ขาด
ครับอยู่ใส่บ่เนี่ย ครับหายอีกแล้ว
นี่โอ้เสือกอยู่นี่อีกโอ้ย
โอ้
กัดเสือกลากลัน
หนูแถวนี้คือเก่งเถอะวะ ไปทางนี้เบิ่งนี่เป็นไงทางนี้ ห้อยแหลกอีกแล้วเอาพี่ตัวบ่ พี่น้องหนูแถวนี้มันฉลาดขนาดนี้
เสือก พวก
กลับอยู่ใส่บัด มันดึงกลับไปตัวนี้ลูกพี่
ก็ดึงกลับนี่แล้ว
มันติดกลับนี่กลับรถมานำนี่ พี่น้องบ่ เฮ้ยนี่ลูกพี่ นี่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  นั่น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  นั่นหนูยัง มันเป็นหนูใหญ่นะ โอ้โหมันดิ้นจนแหลกหมดเลยครับพี่น้องเบิ่ง พูดอ่ะมันมาจากปุ่นเนาะ ขาดเสียกขาดอะไรมาพี่มาพี่โอ้โห เนี่ยตัวนั้นผมว่ามันก็น่าติดแบบนี้นะมันธรรมดาไปนั่นนะ
อืม
ตัวใหญ่วะจะผ่านวะ กำลังรุ่น โอ้ยหนูรุ่นๆครับผม โอ้ยรุ่นลูกหมดแล้วผมว่า
แห้งดีแต่ว่า อืม
พี่ เอา เรียบร้อยบ่ เอารุ่นเดียวกันพี่นี่ นั่นยังมันตายกันครับผมเอาเก็บหนูครับเอาเรียบร้อยครับผมห้อยไหม <laughs> รุ่นเดียวกันพี่ เนาะ
รุ่นเดียวกัน
เออหนูคอกเดียวกันทั้งว่า ตัวนี้ต้องบอกปะ
มีล้างให้คน
ไปต่อโอ้ยต้องแท่ห้องดีครับพี่หน่อย
โอ้
พี่ไหน
ห้องพลาน
เออ รุ่นเดียวกันอีกแล้ว
เอออยู่ในแม่
อือหือทางมาปะนี่อยู่ที่ว่าจังใดล่ะพี่หน่อย
คืน
เออมารุ่นเดียวกันเด้อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามตัวรุ่นเดียวกันบัดเลย ไปครับผมรุ่นต่อสิมีวะ สิ ตาดีตัวกันบ่ ฮะ มันดิ้นใช่บ่
นี่เลยเลยคือกัน
เอ๊ะมันดิ้นอยู่หมดเลยเนี่ย
ดิ้นอยู่นี่
กลับมาเห็นคือกันครับพี่น้อง
โอ้
เฮ้ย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 
ตกใจ
เฮ้ย ปานสั่งเกือบเป็นลมพี่น้องเอ้ยตกใจ เอาเอาขออนุญาตเคลียร์หนูนะครับผมหนูบ้านตายครับเอาเรียบร้อยครับผมนี่ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ของหมายนี่ครับผมนี่เรียบร้อยครับนี่ เออเฮ้อโดดลงในพันสั่งก็ได้
เนี่ย มันพูดอยู่
เอาไป ได้อีกที่ ผมกับผมยังหุ่นข้างหน้าหุ่น
นี่นั่นอันขาวๆเนี่ยเลยอันนี้
เออแม่นนี่วะ เบิ่งกันเบิ่งกัน อืมไปเบิ่งครับผมนี่เกือบลืมแล้ว เฮ้าหลังนี้ไปไหน
ขาว
โอ้ยเจ้าถิ่นมาครับผมหลังนี้พี่น้อง เอาเจ้าถิ่นแล้วก็เอาเก็บมา พอเป็นหลังท้ายเขาเบานะครับเด้อ เดี๋ยวไปเช็คยอดร่วมกันครับผม คุณครับพ่อน
ได้ครับได้แค่นี้แล้ว
ใส่กลับเลยซ้ำนี่แหละครับผม เออ ครับประมาณสามสิบสี่สิบหลังครับมันไปเบิ่งผลงานเขาได้ตัวครับเนาะ กับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับผม เอาครับผมพี่น้องจะมาสู่ผลงานครับเสาร์นี้ นะครับหลังฝนตกจบแล้ว ใส่กลับเลยว่าไรครับประมาณสี่สิบหลังครับวันนี้นะครับผม ผลงานเสาร์นี้เท่าไหร่ยี่สิบ ยี่สิบตัวนะครับแล้ว
ครับยี่สิบตัว
หนูทองขาวสองตัวเป็นยี่สิบสองครับผมเมื่อคืนได้มาสี่ตัวนะครับเนาะ
เป็นยี่สิบสอง เมื่อคืนพยายามจักหลังเมื่อคืนพยายาม
<laughs> ยามหกเจ็ดหลัง
พยายาม บ่ได้เฮ็ด
เพราะได้ถ่ายคลิปด้วยเมื่อคืนครับผม
ถ่ายคลิป เอ้าอุ้ยอุ้ย
แล้วก็นี่ครับอีกทางหนึ่งเขาได้มานี่จะนำเสนอ วาดกบครับคุณโอ้นี่ครับผมกบกบพี่น้องได้กบนครนายกไปกินละมื้อนี่ อ่ะนี่ ยี่สิบสองตัวยี่สิบสองก็อีกสี่เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบหกตัวครับผมหมายนี่คืนนี้เนาะ คืนที่สองของเฮานะครับวันนี้หนูยี่สิบหกตัวเอา
ฝนมันตกเด้
ฝนมันตกเนาะก็บ่เป็นหยังครับนี่ก็ได้กระท่อมนี่ก็ขอบคุณกระท่อมมันน้ำนะครับเนี่ยนี่ ได้หลบฝนสองคืนเลยนี่ คำว่าสั้นหรือว่าอีพ่อเอ้ย ได้ให้แหละครับผม มือกระท่อมหลบเนาะเอา บัดเฮานี่เก็บของกันกลับบ้านเนาะมื้อนี้
ครับ
กลับบ้านเลยพักผ่อนครับ เจอกันใหม่นะครับเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ